เพียงจ้า ชาววันศุกร์ 13 14 พฤศจิกาจนถึงวันที่ 20จ้ะ วันศุกร์ได้ไพ่เงินจ้ะ หลายๆคนก็มีเงินเยอะเงินมาก หลายๆคนก็เป็นเถ้าแก่เนี้ย หลายๆคนก็เป็นจังหวะขาขึ้นเรื่องเงินนะ ถ้าบอกว่าแย่ๆเรื่องเงินเนี่ยขาขึ้นมาแล้วจ้ะ จะทำอะไรรีบทำ บางคนก็มีโชค บางคนได้เงินก้อนมาแล้วนะ บางคน มีเยอะก็จ่ายเยอะ มีทรัพย์สินมากก็ภาระมากด้วยเหมือนกัน แต่ถามว่าไพ่คุณดีไหมสัปดาห์นี้ดีนะ แบกภาระไว้จนเต็มบ่า ยังไง อันนั้นก็อยากสร้าง อันนี้ก็อยากทำ อันนั้นก็อยากซื้อ อันนี้ก็อยากได้ อันนี้ก็จะไม่ค่อยดีนะ ภาระเยอะจ่ายเยอะ งานเยอะจ้ะ แต่เงินก็เข้า 13 14 ประตูเปิด ถ้าใครจะซื้อเลขกับวันนี้ได้นะ ประตูวันที่ 15 เปิด เงินเก่า เงินจากการค้าขาย นะคะ มิตรภาพเก่าๆ คนเก่าๆ มา ประตูรัก น้อยอกน้อยใจ แฟนเจ้าชู้ หรือว่าแฟนรักเราเพราะผลประโยชน์ไหม อุ๊บนะ หลายๆคนบอกว่าไม่ค่ะ นะคะ เนาะ ดูซิช่วงนี้แฟนน้อยอกน้อยใจ แฟนระแวงเราไหม แฟนเอาแต่ใจหรือเปล่า แฟนนิสัยคล้ายๆผู้หญิงไหมนะคะ ฐานดวงดีนะ หลายๆคนเพิ่งได้มรดกทรัพย์สิน แต่บางคนก็สร้างได้ด้วยตัวเอง รักษาไว้ให้ดี ถ้าได้เป็นมรดก สิ่งที่น่ากังวลมากที่สุดคือจะรักษาเอาไว้ได้ไหม เพราะบางทีคุณจะเจอคนปากหวานแล้วจะใจอ่อน นะคะ เนาะ ประตูวันที่ 16 ปิดนะ ถ้าจะซื้อเลขอะไรเนี่ยซื้อก่อนวันที่ 16 นะคะ เนาะ ไพ่แบบเนี้ยบางทีป่วยไม่อยากยุ่งกับใคร บางทีแม่ก็ป่วย บางทีก็หงุดหงิด บางคนก็ไปถือศีล บางคนก็รู้สึกว่ายอดขายมันเงียบ บางทีคนเก่าทำให้ทุกข์ เศร้าใจน้อยใจเรื่องเก่า วันที่ 16 ไม่ค่อยดีนะ วันที่ 17 ทะเลาะ ประตูก็ปิดอีกเหมือนกัน เข็มทิ่มบนตัว บางคนก็ไปหาหมอ บางคนก็นอนซม บางคนก็เป็นจังหวะพักร่าง บางคนก็ไม่อยากยุ่งกับใครเลย ไม่ยุ่งอะดีแล้ว เดี๋ยวมีดวงทะเลาะ เอาประตูวันที่ 18 เปิด วันที่ 19 ประตูเปิด ตู้เงินเปิดเลย อ่ะให้ดู เป็นไพ่ผู้ชายมารอนะเนี่ย ใครทำงานที่เกี่ยวกับผู้ชายดีนะ หรือรอเงินจากผู้ชาย หรือรอหวังคน support หวังนายทุนช่วยเหลือ ก็เป็นจังหวะ ลุยเลย ไพ่บางทีไพ่แบบเนี้ย มันไม่ได้ไม่ดีเสมอไปนะ แต่มันหมายถึงการซุ่ม หาความรู้ หาความรู้ให้ดี เตรียมตัวให้พร้อม เพื่อไปรับเงินรับทรัพย์ รับผู้ชาย อารมณ์นี้นะคะ ประตูเพลิงเปิด สัปดาห์นี้ตัวเองมีข้อเบาๆนะ ประตูวันที่ 20 ปิด 2 ใบนี้ประกอบกันเนี่ย มีเคราะห์เบาๆ มีเคราะห์นะ เพราะฉะนั้นต้องเตือน เวลามีเคราะห์เนี่ย ต้องไม่หุนหันพลันแล่น เรื่องการจับจ่ายใช้สอย เรื่องของการใช้อารมณ์ หรือแม้แต่การขับรถเร็วนะคะ ถ้าใครไปถือศีลวิปัสสนากรรมฐานดี เนาะ เดินทางไปไหนอย่าขับรถเร็ว อย่างเบาๆจะได้ข่าวไม่ค่อยดีของคนอื่น อย่าไปทะเลาะอะไรกับใครเรื่องผลประโยชน์หรือเรื่องเงินเงินทองทองนะ บางคนทะเลาะเพราะผู้ชายคนนึง บางคนก็ทะเลาะเรื่องเก่า แต่บางทีถ้ามีคนป่วยที่เราต้องดูแลคนแก่อยู่ที่บ้านนะ บางทีมันก็จะเป็นฟีลที่แบบว่าอาจจะวุ่นวายนิดนึง นะคะ เนาะขอบคุณเขาจอเขาใจนะรักนะจุ๊บจุ๊บ แฟนอยากเป็นอิสระ แฟนเอาแต่ใจ จะทะเลาะกับแฟนไหมเนี่ย ตำแหน่งงานยังดีอยู่ให้อดทนถ้ามีปัญหาวุ่นวายเรื่องงานก็ค่อยๆจัดการไปห้ามออกจากงานเพราะอารมณ์นะเพราะมีดวงที่คนวันศุกร์สัปดาห์นี้คุณจะหุนหันพลันแล่น เพราะเจ้ากรรมนายเวรส่วนหนึ่งมาจากอารมณ์ของตัวเองแล้วก็ไปเจอเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นตัวเป็นๆเนี่ยมากระตุ้นทำให้หงุดหงิดพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะเหวี่ยงพร้อมที่จะใช้อารมณ์ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆถ้าถามว่าวิธีการแก้เคล็ดเวลาดวงตกทำยังไงนิ่งๆใจเย็นๆมีเงินอย่าเพิ่งจ่ายมีงานอย่าเพิ่งออกมีคนชวนทะเลาะอย่าไปทะเลาะอะไรกับมัน นะคะ ทำได้ไหม ถ้าทำได้ก็จะดีนะงานยังดีนะพี่หวานจะบอกแบบนี้ตำแหน่งงานยังโอเคเพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องคนเรื่องอารมณ์เรื่องไม่คาดคิดยกเว้นเขาให้ออกสั่งให้ออกแบบสายฟ้าฟาดหรือถูกให้ออกแบบถูกไล่ออกแต่ก็ต้องดูด้วยว่า ก่อนหน้านี้เราทำอะไร เราต้องใจเย็นเนาะ นะคะต้องขยันต้องแอคทีฟมากขึ้นในเรื่องของการทำงานถ้าเป็นลูกจ้างเป็นลูกน้องนะคะเตรียมตัวให้พร้อมสัปดาห์นี้ ไม่ใช่พร้อมปะทะเนาะ พร้อมนิ่งพร้อมหลบเลี่ยง พร้อมหลีกปัญหานะคะนะ สัปดาห์นี้จริงๆไม่เหมาะกับการที่จะเปลี่ยนงานหรือออกจากงานด้วยคนที่ทำงานบางทีก็จะเจอเรื่องวุ่นวายเรื่องไม่คาดคิดทำให้ปวดหัว ลงทุนอะไรไปแล้วถ้าไม่รอบคอบบางทีอาจจะเจ๊งหรือมีปัญหาก็ได้บางคนร้านถูกปิดแบบ ฉับพลันบางทีต้องหยุดงานแบบปุบปับหยุดงานแบบปุบปับบางทีไม่ใช่การถูกไล่ออกเสมอไปเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำงานของเราให้ดีทำให้เต็มที่อดทนนะจ๊ะเนาะ ประตูเงินก็ยังถือว่าโอเคงานกับเงินยังดีแต่สัปดาห์นี้จะมีเหตุให้ต้องใช้จ่าย อยู่ดีก็ต้องจ่ายอยู่ดีก็ต้องเสีย อยู่ดีๆฉันทำไมต้องออกก็จ่ายไปเถอะในนี้มันบอกว่าจะมีค่าใช้จ่ายที่นอกเหนือจากที่วางแผนเอาไว้ นะคะไม่คิดว่าจะจ่ายก็ต้องจ่าย เนาะเพราะฉะนั้นไม่เหมาะกับการลงทุนนะ จะเสียเงินเรื่องรถแต่บางคนจำเป็นต้องซ่อมรถ ก็ซ่อมไปเถอะนะคะ จำเป็นต้องเสียเงินเกี่ยวกับการเดินทางก็เสียไปเถอะนะจ๊ะเนาะอะไรที่หวังเอาไว้ในนี้มันบอกว่าต้องรอและมีโอกาสที่จะไม่เป็นอย่างที่เราคิดด้วยเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ เตรียมตัวเผื่อสถานการณ์ฉุกเฉินการเลื่อนการลา การมีปัญหาเผื่อเอาไว้สักหน่อยโดยเฉพาะใครที่ต้องเดินทางไปไหนไกลๆนะจ๊ะเนาะบางทีอาจจะเจอเรื่องวุ่นวายนะ คนมีคู่ระวังทะเลาะกัน คนค้าคนขายพี่หวานมองว่ายังดีอยู่นะแต่จังหวะวันที่ไม่ค่อยดีก็ต้องระวังหลักๆบางทีมันเรื่องของผลประโยชน์ด้วยนะถ้าเราคาดหวังเรื่องผลประโยชน์มากเกินไปนะคะ บางทีถ้ามันไม่ลงตัวมันไม่โอเค ทั้งๆที่มันหยวนๆกันได้แต่บางทีมันก็พังได้ด้วยเหมือนกันเนาะ สวยเลือกได้มีเงินเยอะเลือกได้แต่ถ้าใครเลือกไม่ได้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่อาจจะต้องอดทนสักนิดนึงนะจ๊ะสู้ๆเนาะ มาต่อความรักของคนมีคู่บอกไปแล้วว่าต้องระวังทะเลาะกันห่างกันไม่เข้าใจกันนะคะทะเลาะกันหึงหวงกันเรื่องไม่เป็นเรื่องไม่รู้แฟนหึงเราหรือเราหึงแฟนหรือปัญหาเรื่องน้อยอกน้อยใจอะไรบางทีมันเป็นปัญหาเรื่องเก่า คนเก่าจะกลับมาด้วยกลับมาแล้วบางทีมันก็อาจจะยังไม่ work ก็ได้นะสัปดาห์นี้มีดวงรักพลัดพราก เวลาไพ่รักพลัดพรากมาเนี่ยจะบอกแบบนี้ว่าบางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่คาดคิดเรื่องของอารมณ์ต้องข่มใจเอาไว้ให้มาก คนโสดก็ไม่เด่นในเรื่องของความรักโดยเฉพาะคนโสดที่ดูรวยดูดีดูมีตังค์ คนที่เข้ามาเนี่ยต่อให้คุณพยายามทุ่มเทให้เขามากแค่ไหนบางทีมันก็อาจจะยังไม่ใช่ เนาะเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีแต่รักเก่ามันกลับมานะเนี่ยยังไงรักเก่าของคนนั้นหรือรักเก่าของเรา แบบไหนนะคะนะแต่ก็มีโอกาสเจอปาฏิหาริย์รักเหมือนกันนะไอ้ที่ไม่คาดคิดว่าจะใช่ไอ้ที่ไม่คิดว่าจะชอบแต่อยู่ดีๆก็ใช่ก็ชอบเขาเรียกอุบัติเหตุรักก็มีลุ้นเหมือนกันแต่มันเจอน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยรักตัวเองให้มากนะสัปดาห์นี้นะจ๊ะสีเสริมดวงสุขภาพก่อนสุขภาพเนี่ยระวังน้ำหนักขึ้นระวังหมอนรองกระดูกระวังหลังเอวโรคเก่า กำเริบอะมันขึ้นมาเลยนะ ไมเกรนกำเริบอะไรอย่างเงี้ยระวังนิดนึงอยู่ดีๆปุบปับก็เป็นน่ะ นะคะหรือแม้แต่เรื่องของอุบัติเหตุนะสัปดาห์นี้ดูแลตัวเองให้ดี บางทีก็ข่าวไม่ดีของคนอื่นขอให้เป็นเรื่องของคนอื่นแล้วกันเนาะนะคะนะมาต่อเรื่องของสีโทนเขียวจ้ะการทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้คุณมีเคราะห์ คุณก็ต้องไปสะเดาะเคราะห์หน่อยจะไปถือศีลวิปัสสนากรรมฐานหรือนั่งสมาธิแบ่งบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร ที่มาถึงเราแล้ว ให้กับเทวดาประจำตัวถือว่าเป็นการเสริมดวงที่ดีมากที่สุดแต่ถ้าไปไม่ได้ช่วงนี้ก็สวดอิติปิโสเกินอายุสักหน่อยเนาะ แต่บุญบวชเนี่ยดีที่สุดนะนั่งสมาธิกรรมฐานเนี่ยช่วยแก้กรรมได้ดีที่สุดมันอาจจะไม่ได้แก้ได้ทั้งหมดแต่มันจะเบาลงถ้าเจ้ากรรมนายเวรของเราที่เขามาถึงอ่ะเขาได้รับบุญเขาใจอ่อนนะมันก็จะเบา หนักก็จะเป็นเบานั่นแหละนะคะมาต่อนะเติมน้ำมันตะเกียงปล่อยปลาหน้าเขียงอิติปิโสเกินอายุจากสัปดาห์นี้นะระวังมากๆวันที่16และระวังมากๆวันที่20ตึกถล่มมารอนะตั้งแต่ 16 นาฬิกาเป็นต้นไปแต่เวลาไพ่แบบนี้ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเสี่ยงๆไม่ได้ทำธุรกิจอะไรที่มันไม่ดีหรือไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่มันเสี่ยงๆมันอาจจะเบาหน่อยอย่างเบามันก็แค่หงุดหงิดหรือข่าวไม่ค่อยดีของคนอื่นเนาะ สื่อนำโชคนะคะได้ไพ่เดวิลมาเนี่ยมันความโลภซื้อแบบไม่โลภอะทำได้ไหมไม่ได้หรอกมันก็อยากถูกอะเนาะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะจะบอกว่าเจ้าชะตาเนี่ยมีโชคไหมมีแต่ว่าให้ซื้อแบบขำๆลอตเตอรี่สักใบ ติดไว้สัก5 บาท10 บาทเนาะความโชคดีแบบไหนก็ตามเนี่ยซื้อน้อยๆซื้อขำๆมีลุ้นมากกว่าซื้อเยอะๆแล้วหวังก้อนใหญ่ๆจะพลาดเข้าเหนือ เนาะวันนี้ได้นะ919จ้ะ3วันอันตรายบอกไปแล้วนะย้ำอีกรอบนึงนะ16 17และ20 3วันนี้เป็น3วันที่ต้อง หายใจเข้าลึกๆนะคะ แต่ถ้าเป็นวันที่เราไม่ยุ่งกับใคร ซุ่มอ่านหนังสือเรียนต่อ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเนี่ยก็เป็นเรื่องดีนะจ๊ะ